สวัสดีครับผมแจ็คสามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้เราจะพามาชมรถเป็นรถเก๋งเล็กนะครับ Honda City ปี 2010 นะครับคันนี้เป็นตัว V นะครับให้ดูตัวรถกันเลยนะครับผมคันนี้ สภาพรถ รอบคันไม่มีที่ติเลยนะครับเป็นสเกิร์ตรอบคันชุดแต่งมา ให้ด้วยแล้วครับ ล้อแม็กก็จะเป็นขอบ 15 จากโรงงานเลยนะครับผม กระจก มองข้างจะมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับเป็น มือเปิดก็ชุบโครเมียมติดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับผมดูเลยรอบคันไม่มีรอยขูดข่วนนะครับคันนี้ ด้านหลังก็ เป็นที่ใส่ของได้กว้างมากนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ มาชมกันเลยนะครับผม ว่ามันกว้างแค่ไหนดูได้เลยครับใส่ของได้เยอะมาก รถคันนี้สภาพสวยงามบอกได้เลยว่าคุ้มค่าครับราคาก็ไม่แพงนะครับ สำหรับ ภายในก็จะเป็นโทนเบาะหนังนะครับแล้วก็ เซ็นทรัลล็อกก็เป็น ประตูเซ็นทรัลล็อกกุญแจ มีระบบเซ็นทรัลล็อกแล้วก็ ระบบกระจกไฟฟ้านะครับผม ดูได้เลยนะครับข้างในก็สวยมากเป็น รอบคันสวยมากเดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันครับตัวเครื่องคันนี้ไม่มี รับประกันเลยไม่มีจมน้ำชนหนักไฟไหม้น้ำ ท่วมมานะครับผม เดี๋ยวให้ดูกันเครื่องยนต์ นะครับ มาดูกันเลยใกล้ๆเลยครับผม ไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรนะครับ สวยมากรถคันนี้ ราคาก็ไม่แพงนะครับราคาคันนี้ก็อยู่ที่ราคา 299,000 บาทนะครับทางร้านก็ตอนนี้มีโปรช่วยดาวถึง 30,000 บาทนะครับคันนี้ก็ผ่อนขับฟรีถึงสิ้นปีนี้แล้วก็ผ่อน 0% อีก 4 เดือนนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 081-392-5051 นะครับ เบอร์เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ add ไลน์เบอร์นี้เลยก็ได้นะครับผม เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกแจ็คสามเหลี่ยมออโต้นะครับสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ